ก็สวัสดีครับนักเรียนเนาะก็มาดูนะครับในส่วนของแรงพยุงนะครับถ้าเกิดนักเรียนนะเข้ามาในลิงก์นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหานะครับในส่วนของใบความรู้นะครับแต่ว่านักเรียนสามารถดูผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะจากภาพนักเรียนจะเห็นครับหนึ่งก็คือเป็นปลาใช่ไหมครับสองก็คืออาจจะเป็นนักประดาน้ำสามคืออาจจะเป็น ยานสำรวจนะใต้ท้องทะเลอาจจะเป็นเรือดำน้ำนะครับซึ่งเรือนี้ทุกคนอาจจะคุ้นตาดีเนาะก็คือเรือไททันนะครับที่ ระเบิดนะใต้ท้องทะเลลึกนะครับผมโอเคนะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของแรงพยุงนะครับจากภาพทั้งสามนี้นะครับแน่นอนครับย่อมเกิด แรงพยุงกับสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วเนาะก็เป็นไปตามกลไกทางธรรมชาตินะครับนี่เรารู้กันดีนะครับ ในส่วนของแรงพยุงเนี่ยก็คืออะไรครับแรงพยุงหรือใช้ศัพท์อีกตัวหนึ่งคือแรงลอยตัวนะครับภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า buoyance force นะครับหรือ FD นะครับแรงพยุงเนี่ยหมายถึงแรงลับนะครับที่แรงลับที่เกิดจาก แรงของของเหลวนะครับที่กระทำกับวัตถุในส่วนที่จมน้ำนะครับถ้าเกิดมันจมหมดแสดงว่ามันจะต้องเกิด แรงพยุงนะกระทำกับวัตถุทั้งก้อนนั้นเลยครับผมนะครับแน่นอนว่ามันจะมี ขนาดใช่ไหมครับขนาดของเจ้า แรงพยุงนะครับจะเท่ากับน้ำหนักของของเหลวนะครับปริมาตรถูกไหม ประมาณนั้นอันนี้เราน่าจะรู้ดีนะครับ โอเค นะครับโอเคนะ ต่อไปเรามาดูความเป็นมานะครับผมความเป็นมาเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นนะครับอันนี้รูปใครรู้ไหม นะครับเรามาดูกันนะฮะ ความเป็นมานะครับก็คือ ความเป็นมานะครับ อะคิมิดิสนี่นะครับเราต้องรู้ก่อนหนึ่งก็คือในรู้ของหลักการของอะคิมิดิสเนาะหลักการ ของ นะครับอะคิมิดิส เดี๋ยวนะ ครับอะคิมิดิสนี่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะเป็นวิศวกรชาวกรีกด้วยซ้ำนะก็คือแกได้ทำการศึกษานะครับ อะคิมิดิสนี่ได้ทำการศึกษา นะครับศึกษาเกี่ยวกับ ขนาด ของ แรงนะครับที่เกิดขึ้น ใน ของเหลวนะครับที่กระทำต่อ ที่กระทำต่อวัตถุที่จม ในของเหลว ถูกไหมครับโดยที่งานของเขานี่ได้สรุปนะครับได้สรุปใจความสำคัญว่าอะไรรู้ไหม เนื้อแท้นะครับเป็นหัวใจเป็น heart ของงานของอะคิมิดิสนะครับบอกว่า บอกว่าอะไร นะครับบอกว่าน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักของวัตถุ ที่หายไป เมื่อ ชั่งในของเหลว นะก็เรียกง่ายก็คือเมื่อเราชั่งบนบกก็คือยังไม่ได้จุ่มเข้าไปใน liquid นะครับ มันก็จะมีค่าค่าหนึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาไปจุ่มนะครับ ก็คือพูดง่ายๆชั่งในของเหลวนะครับ แน่นอนครับตอนชั่งในของเหลวค่าที่อ่านได้มันต้องน้อยกว่าตอนชั่งบนบกใช่ไหม มันก็ต้องน้อยกว่าเนี่ยทีนี้เราเขาถามว่าไอ้น้ำหนักที่หายไปเนี่ยนะครับ ก็เกิดจาก difference จากที่เราชั่งในน้ำกับบนบกเนี่ยมันต่างกันนะครับก็ถามว่าไอ้ที่หายไปเนี่ยคือยังไงมันหายไปไหนนะครับเขาบอกว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะเท่ากับ นะครับ น้ำหนัก ของของเหลว ที่มี ปริมาตรเท่ากับ ปริมาตร วัตถุส่วนที่จม โอเคไหมครับพูดง่ายๆก็คือว่ามันปริมาตรของมันเนี่ยมันจะเท่ากับน้ำหนักของมันนะครับ ของเหลวที่มีปริมาตรมันจะเท่ากับปริมาตรวัตถุส่วนที่จม เห็นไหม โอเคนะ อันนี้คือเป็น หลักการของคิมิดิสนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้หรือสิ่งที่เขาปรารภเนี่ย สามารถเอาไปสร้างสมการที่สำคัญมากนะครับ ในวงการพลศาสตร์ของไหลซึ่งมีความสำคัญมากนะครับขอให้นักเรียนติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคนะ ทีนี้เรามาดูลักษณะการจมนะครับ ลักษณะการจมเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้ก็คือ ลักษณะการจมนะครับ สมมติเหลืองๆนี้คือน้ำเนาะแล้วก็จะมีวัตถุการจมแบบแรกคือเป็นลักษณะนี้ ก็คือ มันจะมีส่วนที่ มันลอยเหนือน้ำอยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีส่วนที่มันพ้นน้ำอยู่ ถูกป่ะมีส่วนที่มันพ้นน้ำอยู่นะครับ การที่มันอย่างนี้แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่า ความหนาแน่นหรือ density นะ density ของ วัตถุ มันมีค่าน้อยกว่า ความหนาแน่น ของของเหลว ถูกฮะมีค่าน้อยกว่า มันก็จะลอยเหนือน้ำถูกไหมครับ ซึ่งการลอยลักษณะนี้เลยเรียกว่า มันจะลอยในรูปแบบเหนือน้ำ ถูกไหมมันจะมีส่วนที่จมแล้วก็มีส่วนที่ลอยนะครับ อีกแบบหนึ่งครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะ ฟอร์มแรกปุ๊บแบบนี้ แบบที่สองคือแบบนี้ครับ แบบที่สองคือแบบนี้ปริ่ม ลักษณะการลอยก็คือปริ่มน้ำนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเรามองในระดับสายตาก็คือพูดง่ายๆ ถ้าเรามองในแนวนี้ เราจะไม่เห็นวัตถุเลยถูกไหมครับพูดง่ายๆก็คือว่ามันปริ่มผิวน้ำถ้าเกิดเราอยากเห็นวัตถุก็คือ เราก็ต้องมองในแนวนี้ มองลงไป เราก็จะเห็นผิวของวัตถุนะครับ ยกเว้นน้ำที่มันเป็นสีดำๆเด้อมันก็มองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำพวกน้ำใสหรือพวก ไม่ใช่น้ำใสในก๋วยเตี๋ยวนะก็เป็นน้ำใสหรือน้ำที่น้ำจากทะเลอย่างเงี้ยมันก็พอมองเห็นใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นน้ำคลอง หรือน้ำมันดิบอะไรมันก็มองไม่เห็นถูกไหมครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นการที่มันลอยนะครับนะลอยลักษณะก็คือ ลอย ลอยแบบเนี้ยนะครับ มันก็คือบ่งบอกว่า โลของวัตถุหรือ ความหนาแน่นของวัตถุเนี่ย มันมีค่าเท่ากับความหนาแน่นของของเหลว เท่ากัน ถูกไหมครับ มันเท่ากัน แต่ถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้ แป๊บหนึ่งอันนี้ฟอร์มสอง ฟอร์มสาม ต่อไปก็คือ แบบนี้ คือจม ถูกไหมครับ มันจมในของเหลว แสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่าความหนาแน่นของวัตถุเนี่ย มันมีค่าสูงกว่าความหนาแน่นของของเหลวครับ มันก็เลยจม นะครับคำถามคือว่าถ้าเกิดวัตถุมันอยู่ในน้ำเนี่ยคำถามคือมันมีอิทธิพลหรือมี factor อะไรที่กระทำต่อวัตถุบ้าง อย่างแรกเลยก็คือเราน่าจะคุ้นอยู่ดีนะครับ ก็คือว่า มันจะมี weight ซึ่งเป็นน้ำหนักที่เกิดจากตัววัตถุเองนั่นแหละนะซึ่งก็มีทิศชี้เข้าพื้นโลก โอเคไหม อันนี้ก็มี weight อันนี้ก็มี weight ถูกไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่อาจมองข้ามได้เลยก็คืออะไรรู้ไหม แรงพยุง buoyance นะครับ force แรงพยุง ซึ่งแรงพยุงนี่จะมีทิศชี้ขึ้นไปยังผิวน้ำนะครับ โอเคไหม ลักษณะแบบ ถูกไหมครับ แรงพยุง buoyant force ถูกปะน้องเคยยกรถจักรยานยนต์ไหมยกบนบกโคตรหนักหนักมาก แต่พอยกในน้ำหมูโคตรเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างมาช่วยเรายกไงนั่นก็คือไม่ใช่ฉลามนะก็คืออะไรฮะ แรงพยุงนะครับ หรือเขาเรียกว่าแรงลอยตัวนั่นแหละที่เกิดจากของเหลวนะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นของเหลวที่ต่างกันค่าของแรงพยุงก็จะต่างกันไปด้วย ขึ้นอยู่กับของเหลว นะครับ เพราะฉะนั้นแรงพยุงจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับของเหลวด้วยนะถ้าของเหลวมี density ที่มาก มันก็ส่งผลให้แรงพยุงมันสูงขึ้น ถูกไหมครับ สูงขึ้นตามไปด้วยโอเคไหม อันนี้คือเป็น condition ใช่ไหมครับ ที่ใช้ในการกำหนดรูปแบบการวิวัฒน์ไปของวัตถุในของเหลวถูกไหมครับ ถ้า rho ของวัตถุน้อยกว่า rho ของของเหลว ก็จะเป็นไปแบบนี้ ถ้าเท่ากันก็จะเป็นรูปแบบนี้ ถ้ามากกว่าก็จะเป็นรูปแบบนี้นะซึ่งสิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับสำคัญมากโอเคไหมนะครับอ่ะต่อไปครับเรามาพูดถึงนะครับในส่วนของสมการของแรงพยุงนะครับ แน่นอนว่ามันจะมีสมการอธิบายอยู่นะครับ ทีนี้จากแผนภาพที่ผมให้คุณดูเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ สมมุตินะครับ แบบนี้อ่ะแน่นอนครับมันก็ต้องมีแรงพยุงกระทำแล้วก็มีน้ำหนักชี้ลงในแนวดิ่ง ถูกป่ะนะครับ จากเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ผมสามารถใช้กฎนิวตันข้อที่ 2 ในการตั้งสมการได้เลยนะครับ กฎนิวตันข้อที่ 2 บอกว่าอะไรครับ กฎนิวตันข้อที่ 2 บอกว่าซิกมา Fy จะต้องเท่ากับ 0 เห็นไหมซิกมา Fy จะต้องเท่ากับ 0 ถูกไหมครับ เหตุผลที่ผมรวมหรือหาแรงลัพธ์ในแกน y เพราะว่าอิทธิพลหรือ force ที่เกิดในแนวแกน x มันไม่มี เห็นไหมครับ แน่นอนครับเวลาเราทำโจทย์กลศาสตร์ทุกอย่างเนี่ยเราพยายามสร้างระบบพิกัดคาร์ทีเชียนขึ้นมาก่อนนะครับ แต่ผมจะสร้างในรูปแบบ two dimension ก็คือ x กับ y แบบนี้ ถ้าเกิดมันชี้ขึ้นบวก j ชี้ลงก็คือลบ j นะครับ ชี้ไปฝั่งนี้ก็คือบวก i ชี้ไปฝั่งนี้ก็คือลบ i ถูกไหม แต่เนื่องจากแรงเนี่ยมันกระทำกับวัตถุเพียงในแนวดิ่ง ไม่มีแนวระดับไม่มีแนวราบ เพราะฉะนั้นผมจึงไม่พิจารณาแรงที่กระทำกับวัตถุในแนวราบ เพราะฉะนั้นผมจะไม่พิจารณาแนวแกน x โอเคนะครับ ผมจะพิจารณาเฉพาะในแนวแกน y อ่ะเรามาลุยกันเลยนะครับโอเคนะหลักการแรกก็คือเราจะทำการรวมแรงนะครับ ก็คือ FB บวกกันกับเวทนะเท่ากับ0ทีนี้หลักการก็คือว่าเราจะทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็คือ FB คือขนาดของแรงพยุง คูณกับทิศทางของมันจะเห็นว่าในรูปเนี่ยมันชี้ขึ้น ก็เป็นบวกอะไรครับ บวก J บวกด้วย weight weight ก็คือ W ขนาดของมันคูณด้วยทิศทางก็คือชี้ลงก็คือลบ J เท่ากับ0 0ตัวนี้คือ0เดี๋ยวนะ 0 J โอเคนะครับ เราจะเห็นว่า J จะตัด J ย้ายข้างนะครับ FB เท่ากับ W ซึ่ง FB ตัวเนี้ยเท่ากับ W W คืออะไรครับ rho VG นะครับ เพราะฉะนั้นแรงพยุงเนี่ยเราจะหาได้จากการใช้สมการนี้นะครับ อันนี้ก็คือสมการของขนาดแรงพยุง ถูกไหมครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่า FB ตัวนี้ไม่มีปริมาณเวกเตอร์หลงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นมันคือ magnitude ของแรงพยุง ถูกว่านะสมการของแรงพยุงนะครับ โดยที่ FB ตัวนี้นะครับ FB ตัวนี้คืออะไรครับ FB ตัวนี้ก็คือขนาดของแรงพยุงนะซึ่งก็มีหน่วยอะไรครับนักเรียน หน่วยของมันก็คือนิวตัน แรงต่างๆก็นิวตัน ถูกไหมครับ เราก็ต้องพยายามตอบให้อยู่ในหน่วยอนุพัฒน์เห็นไหม rho ตัวนี้ก็คือความหนาแน่น ของวัตถุนะครับตรงนี้อาจจะ subscript เป็นตัว O ก็ได้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่ามันเป็น object คือวัตถุหรือวอลแหวนก็ได้นะครับ V ตัวนี้ก็คือ ปริมาตรของวัตถุใช่ไหมครับ ปริมาตรของวัตถุ ส่วน G ตัวนี้ก็คือความเร่งโน้มถ่วง ขนาดใช้ว่าขนาดก็ดีกว่า ขนาดความเร่งโน้มถ่วงของโลกโอเคไหมนะพูดง่ายๆว่าไอ้ weight เนี่ยมันเป็นลบ มันก็เป็นเพราะว่าทิศทางของ G นี่แหละ ใช่ไหมครับ เพราะว่ามวลมันคงที่นะครับ มันเป็น constant อยู่แล้วโอเคไหมซึ่งหน่วยก็ต้องได้นะครับ ความหนาแน่นก็มีหน่วยกิโลกรัม per ลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเมตร per sec square ส่วนตัวนี้ปริมาตรก็ m กำลังสาม โอเคนะครับ อันนี้คือ สมการที่ใช้ในการอธิบาย เพราะฉะนั้นให้นักเรียนสนใจนะครับ สมการนี้เป็นหลัก โดยที่ ไอ้ตัวนี้ คืออะไร ไอ้ FB ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือ โล ของเหลว เดี๋ยวนะ โลของเหลว V ส่วนที่จม นะครับ แล้วก็คูณด้วยกันกับ G ถูกไหม คำว่าส่วนที่จมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่ามันเป็นภายใต้เงื่อนไขว่าโลวัตถุน้อยกว่าโลของเหลวเนี่ย แน่นอนครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ เราจะพิจารณาส่วนที่มันจม มาอยู่ในสูตรของ FB ตัวนี้ ถูกไหมครับ แต่ W มันก็คงเป็น volume ของ วัตถุทั้งหมด ใช่ไหมครับ นอกแน่นอน โอเคนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ในส่วนของใบความรู้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็มีอะไรสงสัยก็สามารถที่จะ ถามผมได้นะครับ ในกลุ่มหลักนะครับ ก็สามารถที่จะออกจากกลุ่มย่อยที่ผมสร้างพวกคุณมาปรึกษาผมได้ หรือไม่ก็สามารถโทรหาผมได้โดยตรงนะครับ 0643100584นะครับโอเคนะครับ